ขณะที่สถานการณ์บริเวณพรมแดนยูเครนและรัสเซียระอุมากยิ่งขึ้นนะคะและยูเครนเองก็ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อเตือนประชาชนให้ระมัดระวังสถานการณ์ในช่วงเวลานี้บอกให้คนยูเครนที่อยู่ในรัสเซียเร่งอพยพออกมาด้วยค่ะและรัฐบาลยูเครนก็สั่งเคลื่อนกำลังพล สามหมื่น นายเพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่รัสเซียอาจจะบุกยูเครนมากกว่านี้ค่ะช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะท่ามกลางการเจรจาต่อรองกันในเวทีโลกด้านหนึ่งทางยูเครนเนี่ยดูเหมือนสถานการณ์ใกล้กับสนามรบเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
โดยเฉพาะในดินแดนทางด้านตะวันออกของยูเครนเองนะครับตอนนี้แนวรบทางด้านตะวันออกเนี่ยเรียกว่าดุเดือดมากทีเดียวคุณณัฐาต้องจับตาสถานการณ์บริเวณนี้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะปะทุกลายเป็นการต่อสู้ที่ขยายวงกว้างได้ทุกเมื่อและแน่นอนสิ่งที่หลายๆคนกังวลต่อมาก็คือการเคลื่อนพลบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบของรัสเซียจะเกิดขึ้นหรือไม่เดี๋ยววันนี้ชวนมาดูกันว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีเส้นทางไหนที่พอจะเป็นไปได้บ้างนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ในยุโรปตะวันออกดูเหมือนจะเขม็งเกลียวมากยิ่งขึ้นหลังจากสภาสูงของรัสเซียไฟเขียวให้ส่งทหารไปประจำการในต่างประเทศได้ครับ
Федерации Николаю Александровичу Панкову. Николай Александрович, пожалуйста, вам слово.
Счет невинных жертв растет.
สภาสูงรัสเซียลงมติเอกฉันท์เห็นชอบคำขอของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียในการส่งกำลังทหารไปประจำการในต่างแดนนะครับการขยับตัวครั้งนี้ถือเป็นการให้ไฟเขียวกองทัพรัสเซียส่งทหารเข้าไปประจำการทั้งในโดเนสและลูฮันส์ทางด้านตะวัน
Количество беженцев.
Итак, ставится на голосование вопрос
ออกของ ยูเครน นอกจากนี้ สภาสูงก็ยังลงมติเป็นเอกฉันท์ให้สัตยาบันสนธิสัญญาว่าด้วยมิตรภาพกับโดเนสและลูฮันส์ด้วยครับการประจำการทหารรัสเซียในต่างแดนทำให้เกิดข้อกังวลตามมานะครับว่ารัสเซียอาจจะฉวยโอกาสบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบได้ทุกเมื่อขณะที่ยูเครนก็เตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา
проекте федерального закона о ратификации договора.
สามสิบ วันและเรียกระดมกำลังทหารกองหนุน สามหมื่นหกพัน นายด้วยครับ ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการต่างประเทศของสหรัฐเขาประเมินแนวทางการบุกโจมตียูเครนเอาไว้ สาม เส้นทางด้วยกันเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปดูเส้นทางแรกกันก่อนนะครับเส้นทางแรกก็คือกองทัพรัสเซียอาจจะเคลื่อนกำลังพลจากเขตโดเนสเนี่ยแหละครับมุ่งหน้าไปยังเมืองดานิโปรและเมืองซาปอริเซียนะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะเคลื่อนพลจากภูมิภาครอสตอฟของรัสเซียไปยังเมืองเมลิโตโพทางตอนใต้ใกล้ๆกับ คาบสมุทรไครเมียหรือเคลื่อนพลจากเมืองเบลโกรอดไปยังเมืองคาคิฟแล้วก็เดินทัพมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองเครเมนชุกทางตอนกลางของยูเครนก็ได้นะครับมาดูแนวทางที่สองครับก็คือการเคลื่อนกำลังพลบุกโจมตีมาจากชายแดนทางตอนเหนือของยูเครนที่ติดกับเบลารุสเพราะว่าตอนนี้มีทหารของรัสเซียไปซ้อมรบไม่ต่ำกว่า สามหมื่น นายนะครับและหากรัสเซียตั้งเป้าเปลี่ยนแปลงการปกครองยูเครนจริงก็อาจจะใช้เส้นทางตอนเหนือ อันนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากสามารถยกกำลังพลข้ามแดนมาจากเบลารุส ช่วยให้สามารถโจมตีกรุงเคียฟได้ในเวลาไม่นานครับ แนวทางสุดท้ายก็คือการเคลื่อนกำลังพลมาจากคาบสมุทรไครเมีย ยึดเมืองทางตะวันตกและตะวันออกของยูเครนเอาไว้นะครับ และการเคลื่อนจากไครเมียไปยังกรุงเคียฟก็อาจจะทำให้ทหารยูเครนส่วนหนึ่งติดอยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำนีเปอร์ได้ครับ ถามว่าถ้าเทียบขุมกำลังระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมดูในตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าความแข็งแกร่งของยูเครนยังคงเป็นรองรัสเซียอยู่ในทุกด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังพลประจำการทหารกองหนุนหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ คุณณฐาคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ แน่นอนว่าการบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้น อันนี้ยังไม่สามารถตัดสินได้ แต่ว่าหลายๆฝ่ายก็ยังไม่ได้ตัดเรื่องของการบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบทิ้งไปครับ
ค่ะแล้วอะไรพอที่จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยคลายสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนได้คะคุณพงศทัศน์คะ
ผู้นำรัสเซียย้ำชัดเจนนะครับว่ายูเครนจะต้องไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การเนโตอันนี้เป็นทางออกที่ชาติตะวันตกควรจะนำมาใช้นะครับคุณผู้ชมครับผู้นำรัสเซียตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้ปิดประตูทางการทูตในการแก้ปัญหานะครับแต่ว่าชาติตะวันตกรวมถึงยูเครนจะต้องเคารพความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียด้วยครับ
Открыта для прямого и честного диалога, для поиска дипломатических развязок самых сложных проблем. Интересы России и безопасность наших граждан для нас безусловны. Самым лучшим решением этого вопроса было бы, ну, чтобы наши коллеги в западных странах не теряли, что называется, лица, чтобы сегодняшние киевские власти отказались от, сами отказались от вступления в НАТО, по сути, по сути, реализовали бы идею нейтралитета.
เป็นการย้ำถึงสองครั้งในการแถลงข่าวที่ต่างวาระกันไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าการใช้ช่องทางทางการทูตแก้ปัญหาอาจจะหยุดชะงักลงหลังจากการหารือระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกับรัสเซียต้องพับไปครับ
Last week, I agreed to meet Russian Foreign Minister Sergei Lavrov this week on February twenty-fourth to discuss our country's respective concerns about European security, but only if Russia did not invade Ukraine. Now that we see the invasion is beginning and Russia has made clear its wholesale rejection uh, of diplomacy, uh, it does not make sense to go forward with that meeting at this time. I consulted with our allies and partners, all agree. Uh, and today I sent uh, Foreign Minister Lavrov a letter informing him of this.
ถามว่าทำไมรัสเซียถึงคัดค้านการเข้าเป็นสมาชิกเนโตมาโดยตลอด เหตุผลสำคัญก็คือยูเครนเนี่ยเป็นรัฐกันชนระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกนะครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยให้ประเทศอดีตสหภาพโซเวียตอย่างยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนโตก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัสเซียไปโดยปริยายครับ คำถามสำคัญก็คือการเดินหน้าใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียจะมีพลังให้รัสเซียปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคุณณัฐาเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันกับการเคลื่อนไหวของสหรัฐแล้วก็ชาติตะวันตกในการเดินหน้าใช้มาตรการคว่ำบาตรชุดแรกนะครับ
นั่นสิคะ เพราะว่ามาตรการทางการทูตดูแล้วไม่มีช่องทางที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและรัสเซียก็จะไม่ได้พบกัน ก็หมายความว่าการพบกันที่น่าจะเกิดขึ้นระหว่างปูตินกับไบเดนก็จะไม่เกิดขึ้น
แล้วยิ่งผู้นำรัสเซียมาย้ำแบบนี้นั่นหมายความว่าเอ๊ะ นาโต้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับคือไม่ยอมรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกแต่คิดในอีกมุมนึงเนโต้เองก็คงไม่อยากจะเสียหน้าในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะก็ต้องติดตามว่าสถานการณ์โดยเฉพาะบริเวณพรมแดนยูเครนรัสเซียจะไปอย่างไรต่อนะคะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ